รวมรถมือสอง jk นำเสนอให้ท่านรับชมกับ รถสายประหยัดคันเล็กๆนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ตัว E ค่ะ เกียร์ธรรมดา คันนี้นะคะเป็นรถยนต์ปี สองพันสิบ ค่ะทุกท่าน เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เบนซินนะคะ ไม่เคยติดแก๊สค่ะ เกียร์ธรรมดาเข้าชิด ทรงสวยสายประหยัดนะคะ น่าจับไปใช้มากๆ ช่วงล่างโอเคค่ะ ล้อแม็กสวยขอบ สิบห้า นะคะ ราคาคันนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สีสันภายนอกดูดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในสวยสะอาดตา เลขไมล์ สองแสนเจ็ดหมื่น โลนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้ง สี่ บานค่ะ เอกสารเล่มทะเบียนมีให้ครบพร้อมโอนได้เลยนะคะ ราคาเบาๆแบบจับต้องกันได้ สนใจจับจองเป็นเจ้าของติดต่อไปตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลยนะคะ สอบถามวันเวลาและนัดหมายเข้าชมตัวรถก่อนตัดสินใจค่ะ ทั้งทดลองขับตรวจสอบรถพร้อมเอกสารต่างๆกันด้วยนะคะ jk เพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น ในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ